บางครั้งเราเริ่มปีใหม่ หรือเริ่มสัปดาห์ใหม่ ด้วยความตั้งใจแรงกล้าว่าจะเปลี่ยนแปลงชีวิต จะเริ่มดูแลตัวเอง จะเก็บเงิน จะเริ่มธุรกิจ จะพัฒนางาน หรือแม้แต่จะสร้างนิสัยใหม่ๆ แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน เป้าหมายที่เคยเขียนไว้อย่างมั่นใจกลับเริ่มเบลอ และสุดท้ายก็เงียบหายไปเฉยๆ เหมือนไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หลายคนเคยตั้งคำถามว่าทำไมฉันถึงตั้งเป้าไว้เยอะ แต่ไปไม่ถึงเลย ทั้งที่ตอนตั้งก็มีแรงจูงใจมากขนาดนั้น คำตอบคือไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถ แต่เพราะเราอาจยังไม่เข้าใจวิธีตั้งเป้าหมายอย่างมีพลังจริง ๆ การตั้งเป้าหมายอย่างมีพลัง หมายถึงการตั้งเป้าที่ไม่ใช่แค่สิ่งที่อยากได้ แต่เป็นเป้าหมายที่เชื่อมโยงกับความหมายในชีวิตของเรา และถูกแปลงออกมาเป็นระบบที่เราสามารถทำได้จริงทุกวัน วิธีแรก คือการกำหนดภาพรวมและเหตุผลที่ทรงพลัง ทุกเป้าหมายที่ยั่งยืนต้องเริ่มจากทำไมที่ชัดเจน เพราะถ้าเรายังตอบตัวเองไม่ได้ว่าทำไมเราถึงอยากได้สิ่งนั้น แรงจูงใจจะหมดเร็วมาก การตั้งเป้าที่มีพลัง ไม่ได้เริ่มจากคำว่าฉันอยาก แต่เริ่มจากคำว่าฉันต้อง เช่นแทนที่จะบอกว่าฉันอยากลดน้ำหนัก ลองพูดว่าฉันต้องมีสุขภาพดี เพราะฉันอยากอยู่กับลูกให้ได้นานที่สุด เหตุผลแบบนี้มันมีพลังมากกว่า เพราะมันเชื่อมโยงกับคุณค่าที่เรายึดถือในชีวิต ลองสังเกตดูว่า คนที่ทำสิ่งยากๆสำเร็จ ไม่ได้มีระเบียบวินัยเหนือมนุษย์ แต่เขามีเหตุผลใหญ่พอที่จะไม่ยอมแพ้ต่อข้ออ้างเล็กๆในแต่ละวัน เช่นคนที่ลุกมาวิ่งตอนตีห้าในวันที่ฝนตก ไม่ได้เพราะเขาชอบวิ่งฝ่าฝน แต่เพราะเขามีเหตุผลที่ชัดว่า สุขภาพของเขาคือของขวัญให้กับครอบครัว การเขียนภาพรวมและเหตุผลไว้ในที่ที่เห็นทุกวัน เช่นในกระดาษแผ่นเล็กที่ติดไว้หน้ากระจก หรือบนหน้าจอโทรศัพท์ จะช่วยเตือนใจเราทุกเช้าว่า เรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร และเมื่อเราชัดในเหตุผล ทุกการตัดสินใจเล็กๆ ก็จะง่ายขึ้น เพราะเราจะรู้ว่าอะไรที่สอดคล้องกับเป้าหมายของเรา และอะไรที่ไม่สอดคล้อง ตัวอย่าง สมมติเราเป็นคนที่อยากลดน้ำหนัก ห้า กิโลใน สาม เดือน หลายคนจะเริ่มจากแค่ประโยคนี้ แล้วก็ลุยเลย ออกกำลังกายเต็มที่ อดอาหารหนัก จนสัปดาห์สองสัปดาห์ก็เหนื่อย แล้วเลิก เพราะเป้าหมายนั้นไม่มีหัวใจ แต่ถ้าเริ่มจากภาพรวมและเหตุผลที่ทรงพลัง เช่นลองถามตัวเองว่าทำไมฉันถึงอยากลดน้ำหนัก คำตอบอาจไม่ใช่เพียงเพราะอยากสวย แต่เพราะฉันอยากรู้สึกเบาสบาย และมีพลังในทุกเช้า เพื่อจะได้ใช้ชีวิตเต็มที่ ทำงานที่รัก และมีแรงเล่นกับลูกโดยไม่เหนื่อย พอเหตุผลลึกขึ้นแบบนี้ ทุกเช้าที่เราง่วงหรืออยากเลื่อนเวลาออกกำลังกายออกไป แค่คิดถึงภาพตัวเองในอีกสามเดือนที่มีพลังสดใส ตื่นมาด้วยความมั่นใจ ก็จะมีแรงลุกขึ้นทันที เพราะเป้าหมายไม่ใช่แค่ลดตัวเลขบนตาชั่ง แต่คือคุณภาพชีวิตใหม่ของฉัน จากนั้นคุณอาจเขียนภาพรวมนั้นออกมาให้เห็นภาพ เช่นในอีกสามเดือน ฉันจะเป็นคนที่ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างมีพลัง รู้สึกเบา สดใส มีกำลังใจไปทำงาน และสามารถใช้เวลาช่วงเย็นกับลูกอย่างมีความสุข ประโยคนี้สามารถติดไว้หน้ากระจกหรือหน้าจอโทรศัพท์ เพื่อเตือนตัวเองทุกเช้า มันกลายเป็นเหมือนคำสัญญากับตัวเอง และเมื่อจิตใจเริ่มอ่อนแรง ภาพนี้จะเป็นแรงผลักอัตโนมัติให้กลับมาทำต่อ วิธีที่สองคือการแปลงเป้าหมายให้วัดผลได้ และมีระบบรองรับ เป้าหมายที่ดีต้องจับต้องได้ ไม่คลุมเครือ เช่นแทนที่จะบอกว่าอยากพัฒนาตัวเอง ให้ระบุให้ชัดว่าฉันจะอ่านหนังสือพัฒนาตนเองวันละ ยี่สิบ หน้าเป็นเวลา สามสิบ วัน การวัดผลแบบนี้ทำให้เรารู้ว่าเราอยู่ตรงไหนในเส้นทาง มันคล้ายกับการเดินทาง ถ้าไม่มีแผนที่หรือป้ายบอกระยะ เราจะไม่รู้เลยว่าใกล้ถึงหรือยัง และสุดท้ายก็หลงทาง การตั้งระบบก็สำคัญพอๆกับเป้าหมาย เพราะระบบคือสิ่งที่ทำให้เราเดินต่อได้แม้ในวันที่หมดไฟ สมมติเราอยากเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม เป้าหมายคือหนังสือ สองร้อย หน้าใน หก เดือน แต่ระบบคือเขียนวันละ ห้าร้อย คำ ทุกเช้าเวลา แปด โมง พอเราทำตามระบบได้ทุกวัน ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับ คนส่วนใหญ่พังตรงที่ใช้แรงฮึดเพียงระยะสั้น แต่ไม่มีระบบรองรับให้ทำต่อเนื่อง ดังนั้น ถ้าเราออกแบบระบบดีพอ เราไม่ต้องอาศัยแรงจูงใจทุกวันอีกเลย เพราะระบบจะพาเราไปถึงเป้าโดยธรรมชาติของมันเอง ตัวอย่างเช่น สมมติตั้งเป้าว่าอยากมีสุขภาพดีขึ้น ฟังดูดีมาก แต่ถ้าดูดีๆจะเห็นว่ามันคลุมเครือมาก สุขภาพดีหมายถึงอะไร น้ำหนักลดไหม แข็งแรงขึ้นไหม หรือนอนหลับดีขึ้น สิ่งที่เราต้องทำคือแปลงมันให้วัดผลได้ เช่น ฉันจะนอนให้ได้วันละเจ็ดชั่วโมง ออกกำลังกายสัปดาห์ละสี่วัน และดื่มน้ำวันละสองลิตร เป็นเวลาสามเดือน เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนจากคำว่าอยากสุขภาพดี มาเป็นทำอะไรได้เท่าไหร่ ภายในเวลาเท่าไหร่ เป้าหมายก็กลายเป็นสิ่งที่จับต้องและตรวจสอบได้ทันที จากนั้นเราสร้างระบบรองรับ เพื่อให้มันเกิดขึ้นจริง เช่นตั้งปลุกเวลาเข้านอนและตื่นทุกวันให้ตรงกัน เตรียมชุดออกกำลังกายไว้ข้างเตียงตั้งแต่ก่อนนอน ใช้แอปบันทึกปริมาณน้ำที่ดื่มและชั่วโมงนอน ระบบเหล่านี้ทำให้เราไม่ต้องอาศัยแรงบันดาลใจทุกวัน แต่ใช้โครงสร้างชีวิตแทน ยกตัวอย่างคนที่ทำได้จริง เช่นคนหนึ่งเคยตั้งเป้าว่าจะวิ่งมาราธอน แต่ไม่เคยเริ่มสักที เขาเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ ไม่ตั้งว่าอยากวิ่งมาราธอน แต่เขียนว่าจะซ้อมวิ่งสัปดาห์ละสี่วันครั้งละ สามสิบ นาที เป็นเวลา สาม เดือน แล้วจดบันทึกทุกครั้งหลังวิ่ง ผ่านไป สาม เดือน เขาวิ่งได้วันละ สิบ กิโลแบบไม่ต้องฝืนเลย เพราะระบบพาเขาไปเอง วิธีที่ สาม คือการออกแบบกิจวัตรประจำวันที่กลายเป็นนิสัย เป้าหมายใหญ่สำเร็จได้ด้วยการทำเรื่องเล็กๆซ้ำๆทุกวัน การสร้างนิสัยที่สอดคล้องกับเป้าหมายจึงเป็นหัวใจสำคัญ เราทุกคนมีเวลาวันละ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่สิ่งที่ต่างคือกิจวัตรประจำวันของเรา เพราะมันคือสิ่งที่เราทำโดยไม่ต้องคิดมากแล้ว และสิ่งเหล่านั้นจะนิยามว่าเราจะไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ ถ้าอยากสร้างนิสัยใหม่ ให้เริ่มจากสิ่งเล็กมากก่อน เช่นถ้าอยากเริ่มออกกำลังกาย อย่าตั้งว่าจะไปฟิตเนสทุกวันหนึ่งชั่วโมง เพราะมันใหญ่เกินไป เริ่มจากแค่ใส่รองเท้าออกจากบ้านทุกเช้า หรือยืดตัววันละ ห้า นาทีหลังตื่นนอน ทำให้มันง่ายพอจนไม่สามารถปฏิเสธได้ เมื่อทำบ่อยพอ มันจะกลายเป็นนิสัยอัตโนมัติ เช่นเดียวกับการแปรงฟันที่เราไม่ต้องใช้แรงใจเลย แค่ทำเป็นเรื่องประจำ แล้วนิสัยนั้นจะขยายผลต่อเนื่อง เช่นคนที่เริ่มเดิน สิบ นาทีต่อวัน สุดท้ายอาจกลายเป็นคนที่วิ่งมาราธอนก็ได้ เพราะเขาเริ่มจากก้าวเล็กๆที่ทำได้จริง ตัวอย่างเช่น การออกแบบกิจวัตรรายวันที่กลายเป็นนิสัย คือการสร้างพื้นหลังของชีวิต ให้คอยสนับสนุนเป้าหมายของเราโดยไม่ต้องฝืนใจ มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่ต้องฝืนให้กลายเป็นเรื่องปกติ จนวันหนึ่งถ้าไม่ได้ทำ จะรู้สึกแปลกไปเอง ลองนึกภาพเช้าที่เริ่มต้นแบบไม่มีระบบ ตื่นสาย รีบลุก กินข้าวแบบลวกๆ เปิดมือถือแล้วเห็นข่าวแย่ๆตั้งแต่เช้า อารมณ์ทั้งวันจะถูกกำหนดตั้งแต่วินาทีนั้น และเมื่อสมองเริ่มวันด้วยความรีบ ความสับสน หรือความลบ เราจะเผาผลาญพลังใจไปมากโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราค่อยๆเปลี่ยนมาออกแบบเช้าใหม่ เช่นตื่นก่อนเวลางาน สามสิบ นาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ยืดตัวเบาๆ แล้วนั่งเงียบๆเพียง ห้า นาที เพื่อเชื่อมกลับมาที่ลมหายใจ ก่อนจะเริ่มเขียนสามสิ่งที่อยากขอบคุณในวันนั้น เสียงในหัวจะเปลี่ยนไปทันที จากวันนี้เหนื่อยอีกแล้ว เป็นวันนี้เรายังมีโอกาสอีกวันหนึ่ง นี่คือจุดเริ่มต้นของกิจวัตรที่กลายเป็นนิสัย มันไม่ได้ใหญ่โต แต่มันสม่ำเสมอ และนั่นแหละคือพลังของมัน ยกตัวอย่างคนที่อยากพัฒนาตัวเองด้านอาชีพ เขาอาจจะตั้งเป้าไว้ว่าอยากเก่งขึ้นในงาน อยากทำธุรกิจให้ดีขึ้น แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหน เขาเลยเริ่มจากกิจวัตรเล็กๆที่ออกแบบไว้ชัดเจนว่า ทุกเช้าจะใช้เวลา สิบห้า นาทีอ่านหรือฟังสิ่งที่ช่วยต่อยอดความคิด และทุกเย็นก่อนกลับบ้าน จะจดบันทึกสิ่งที่เรียนรู้จากวันนั้นเพียงข้อเดียว แค่ทำแบบนี้ติดต่อกัน สามสิบ วัน สมองจะเริ่มเชื่อมโยงว่า เวลาเช้าคือเวลาพัฒนาเวลาเย็นคือเวลาทบทวน โดยไม่ต้องบังคับตัวเองอีกต่อไป นั่นแหละคือจุดที่นิสัยใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นจริง หรือในกรณีของคนที่อยากดูแลสุขภาพ เขาอาจจะเริ่มจากกิจวัตรง่ายๆ อย่างการเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่คืนก่อน ไม่ใช่เพื่อให้ขี้เกียจน้อยลง แต่เพื่อลดแรงต้านที่มักจะเกิดขึ้นในตอนเช้า เมื่อเห็นชุดวางรออยู่ข้างเตียง สมองจะตัดสินใจได้เร็วขึ้น และไม่ต้องคิดซ้ำว่าควรทำหรือไม่ควรทำ เมื่อทำซ้ำ ยี่สิบเอ็ด วัน สมองจะจดจำว่า นี่คือสิ่งที่ทำเป็นปกติ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องคิดก่อนทำอีกต่อไป การออกกำลังกายก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตโดยธรรมชาติ อีกตัวอย่างหนึ่งคือการสร้างกิจวัตรด้านจิตใจ บางคนรู้ว่าตัวเองอ่อนไหว เหนื่อยง่าย หรือคิดมาก จึงเริ่มสร้างกิจวัตรที่เยียวยาใจไว้ตอนค่ำ เช่นก่อนนอนทุกคืน จะเขียนขอบคุณตัวเองในสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ในวันนั้น เช่นวันนี้เราทำอาหารเอง วันนี้เรายิ้มกับคนแปลกหน้า วันนี้เราไม่ตำหนิตัวเองตอนทำพลาด เมื่อทำแบบนี้ทุกคืน ความรู้สึกผิดหรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น จะค่อยๆ ลดลง เพราะจิตใจได้รับการยอมรับและเยียวยาทุกวัน นี่คือกิจวัตรที่เปลี่ยนความคิดลบให้กลายเป็นพลังบวกได้จริง กิจวัตรที่ดีไม่จำเป็นต้องเยอะหรือยาก มันแค่ต้องสอดคล้องกับเป้าหมายหลักของชีวิต ถ้าเป้าหมายคือการมีสุขภาพดี กิจวัตรก็ควรเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับสุขภาพ ถ้าเป้าหมายคือความสงบในใจ กิจวัตรก็ควรเป็นช่วงเวลาที่เชื่อมกับความเงียบ และการทบทวนตัวเอง ถ้าเป้าหมายคือความก้าวหน้า กิจวัตรก็ควรเชื่อมกับการเรียนรู้หรือฝึกฝนทักษะ เพราะเราจะไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ถ้าไม่เปลี่ยน สิ่งที่ทำซ้ำทุกวัน ชีวิตไม่ได้เปลี่ยนเพราะเหตุการณ์ใหญ่เพียงครั้งเดียว แต่มันเปลี่ยนจากการเลือกเล็กๆ ที่เราทำซ้ำในทุกวัน วิธีสี่คือการจัดลำดับความสำคัญ และบริหารเวลาอย่างตั้งใจ ในชีวิตจริง เราไม่ได้ล้มเหลวเพราะขาดเวลา แต่เพราะเราใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญก่อนสิ่งสำคัญต่างหาก การจัดลำดับความสำคัญคือการรู้ว่า อะไรคือสิ่งที่จะพาเราเข้าใกล้เป้ามากที่สุด เทคนิคหนึ่งที่ได้ผลมากคือบล็อกเวลา ลองกำหนดเวลาที่แน่นอนในแต่ละวันสำหรับงานที่เกี่ยวกับเป้าหมาย เช่นตั้งเวลา เก้า โมงถึง สิบเอ็ด โมงสำหรับการทำงานโฟกัส โดยไม่แตะโทรศัพท์ ไม่เปิดโซเชียล การปกป้องเวลาสำคัญแบบนี้ทำให้เราได้ผลลัพธ์มหาศาลในระยะยาว อีกเทคนิคที่ทรงพลังคือการตั้งเงื่อนไขล่วงหน้า เช่นถ้าช่วงบ่ายมีงานแทรกเยอะ ให้ตั้งเงื่อนไขว่า ทุกวันพุธช่วงบ่าย ฉันจะปิดแจ้งเตือนและทำงานที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียว หรือถ้ากลับบ้านแล้วรู้ว่ามักจะเหนื่อย ให้ตั้งว่า ทันทีที่ถึงบ้านจะนั่งสมาธิ ห้า นาที เพื่อรีเซ็ตก่อนทำสิ่งถัดไป การบริหารเวลาที่ดีไม่ใช่การยัดงานให้เต็มวัน แต่คือการให้พื้นที่กับสิ่งที่มีความหมายที่สุด แล้วปล่อยให้สิ่งเล็กน้อยผ่านไปโดยไม่รู้สึกผิด เพราะการไปถึงเป้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงที่ทำงาน แต่อยู่ที่คุณภาพของชั่วโมงที่เราใช้ มีคนคนหนึ่งชื่อเมย์ เมย์ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ด้านคอนเทนต์ วันของเธอเต็มไปด้วยงานที่ต้องคิด ต้องเขียน ต้องส่งลูกค้า ในแต่ละวันตื่นสายบ้าง ดึกบ้าง กินข้าวไม่ตรงเวลา และทุกครั้งที่เธอพยายามเริ่มต้นใหม่ เธอมักจะพูดกับตัวเองว่า พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มจริงจังละ แต่สุดท้ายพรุ่งนี้ก็กลายเป็นวันเหมือนเดิม เพราะเธอยังไม่มีระบบที่ทำให้การเริ่มต้นง่ายขึ้น จนวันหนึ่งเธอลองเปลี่ยนแนวคิด จากอยากมีวินัย มาเป็นอยากออกแบบชีวิตประจำวันให้เป็นระบบ เธอเริ่มจากการถามตัวเองว่า ถ้าอยากทำงานให้ดีขึ้น อยากมีพลังมากขึ้น และอยากรู้สึกดีขึ้นกับตัวเอง ต้องเริ่มเปลี่ยนตรงไหนก่อน คำตอบที่เธอคิดออกคือเริ่มจากเช้า เช้าวันแรก เธอตื่นก่อนเวลางาน สามสิบ นาที ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว ยืดตัวสามนาที แล้วนั่งเงียบเงียบหายใจเข้าออกช้าๆ จากนั้นหยิบสมุดเล่มเล็กขึ้นมา เขียนสามสิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในวันนั้น ไม่ใช่สิบอย่าง เพราะเธอรู้ว่าถ้ามันเยอะเกินไป เธอจะท้อก่อนเริ่ม เธอเขียนง่ายๆว่า หนึ่ง เขียนสคริปต์คอนเทนต์ให้จบภายในตอนเช้า สอง เดินออกไปซื้อกาแฟแทนการสั่งเดลิเวอรี่เพื่อได้ขยับร่างกาย สาม โทรหาพ่อแม่ตอนเย็น ดูเหมือนเป็นสิ่งเล็กๆ แต่เธอเลือกมันอย่างตั้งใจ เพราะมันเชื่อมกับเป้าหมายใหญ่ในชีวิต ทำงานอย่างมีพลัง สุขภาพดี และรักษาความสัมพันธ์กับคนที่รัก หลังจากลองทำแบบนี้ติดต่อกันเจ็ดวัน เธอเริ่มสังเกตว่าจิตใจสงบขึ้น ความคิดฟุ้งซ่านลดลง และรู้สึกว่าทำงานได้โฟกัสมากขึ้น ตอนเย็น เธอเพิ่มอีกหนึ่งกิจวัตรคือจดบันทึกสิ่งที่ขอบคุณ วันละสามข้อ เช่นวันนี้เขียนงานเสร็จเร็ว วันนี้ได้เจอลูกค้าใจดี วันนี้อากาศดี เธอไม่ได้เขียนเพราะอยากดูดี แต่เขียนเพื่อเตือนตัวเองให้เห็นว่าวันนี้ฉันทำดีที่สุดแล้ว พอผ่านไปเดือนหนึ่ง เธอรู้สึกว่าชีวิตเริ่มเปลี่ยน สิ่งที่แต่ก่อนต้องใช้แรงใจมาก เช่นการลุกตอนเช้า การเริ่มงาน การดูแลร่างกาย กลับกลายเป็นเรื่องที่สมองทำโดยอัตโนมัติ วันไหนที่ไม่ได้เขียนขอบคุณก่อนนอน เธอกลับรู้สึกแปลก เหมือนขาดอะไรบางอย่าง นั่นแหละคือสัญญาณว่านิสัยใหม่ได้เกิดขึ้นจริงแล้ว วิธีที่ ห้า คือการสร้างความรับผิดชอบและ feedback ที่ช่วยให้เติบโต มนุษย์มักจะทำตามสิ่งที่รู้ว่ามีคนคอยดู การมีคู่รับผิดชอบ หรือกลุ่มสนับสนุน จะช่วยให้เราทำต่อแม้ในวันที่ไม่อยากทำ อาจเริ่มจากการชวนเพื่อนมาทำเป้าหมายคล้ายกัน เช่นถ้าอยากออกกำลังกาย ให้หาคู่ซ้อม หรือถ้าอยากพัฒนาอาชีพ ให้ตั้งกลุ่มเพื่อนที่เจอกันทุกสัปดาห์เพื่ออัปเดตความคืบหน้า การที่เราต้องรายงานใครบางคนทำให้เรารับผิดชอบกับคำพูดตัวเองมากขึ้น อีกสิ่งที่สำคัญคือ feedback อย่ากลัวการรับฟังความคิดเห็น เพราะมันคือกระจกที่ช่วยสะท้อนสิ่งที่เรามองไม่เห็น บางครั้งเราคิดว่ากำลังทำถูกทาง แต่คนอื่นอาจมองเห็นสิ่งที่เราพลาด การฟังและปรับคือหัวใจของการเติบโตจริงๆ การมีคนช่วยสะท้อนหรือระบบติดตามที่เรามองเห็นได้ เช่นตารางความก้าวหน้าหรือบันทึกประจำวัน จะทำให้เราเห็นภาพรวมของความพยายาม และนั่นเองคือแรงใจที่แท้จริง เพราะเราจะรู้ว่า แม้วันนี้จะยังไม่ถึงเป้า แต่เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางนั้นจริงๆ ลองนึกถึงตัวอย่างของหญิงสาวชื่อเมย์ เธอตั้งเป้าว่าจะเปิดร้านขนมสุขภาพของตัวเอง ภายใน หก เดือน ช่วงแรกเธอมีไฟมาก ลงมือคิดสูตรใหม่ๆ ทำแพ็กเกจ ออกแบบโลโก้ แต่พอผ่านไปสองเดือน เธอเริ่มผัดวันประกันพรุ่ง เริ่มรู้สึกว่ายังไม่พร้อม และบอกตัวเองว่าค่อยเริ่มเดือนหน้า จนวันหนึ่งเธอตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนสนิทฟัง แล้วขอให้เพื่อนช่วยเป็นผู้ดูแลความรับผิดชอบของเธอ เธอและเพื่อนตกลงกันว่าจะมีวันเช็คอินทุกวันอาทิตย์ เมย์จะอัปเดตความคืบหน้าทุกสัปดาห์ว่าทำอะไรไปถึงไหนแล้ว มีอุปสรรคอะไร และสัปดาห์ต่อไปจะทำอะไรต่อ พอเริ่มทำจริง เธอรู้สึกแตกต่างทันที เพราะทุกครั้งที่ถึงวันอาทิตย์ เธอจะนึกขึ้นได้ว่าอาทิตย์นี้ต้องมีอะไรอัปเดตให้เพื่อนฟัง มันกลายเป็นแรงกระตุ้นเล็กๆ ที่ทำให้เธอไม่ผลัดวันอีกต่อไป แม้บางสัปดาห์จะทำได้น้อย แต่เพื่อนของเธอจะคอยถามด้วยน้ำเสียงให้กำลังใจ เช่น อาทิตย์นี้เหนื่อยหน่อยใช่ไหมแล้วคิดยังไงต่อดีให้มันเบาลง การมีใครสักคนช่วยสะท้อนแบบนี้ ไม่ใช่เพื่อจับผิด แต่เพื่อช่วยให้เรามองเห็น ภาพที่เรามองไม่เห็นเอง บางครั้งเราอาจคิดว่ากำลังพยายามสุดๆแล้ว แต่ feedback จากคนอื่นอาจช่วยชี้ว่า ยังมีทางที่ง่ายกว่าหรือชัดกว่า และการมีคนที่เราต้องรายงานผลกับเขา จะช่วยให้เรารับผิดชอบต่อเป้าหมายมากขึ้น เพราะตอนนี้เป้าหมายไม่ได้อยู่แค่ในใจเราอีกต่อไป แต่มันถูกส่งต่อให้โลกได้รู้ อีกตัวอย่างหนึ่งคือชายหนุ่มชื่อปกรณ์ เขาตั้งเป้าจะพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะให้ดีขึ้น เพราะเขาอยากเป็นโค้ชด้านจิตวิทยาการพัฒนาตนเอง เขาเริ่มต้นจากการซ้อมพูดหน้ากระจกทุกวัน แต่พอฟังเสียงตัวเองแล้วรู้สึกไม่ดี เขาเริ่มเบื่อและหยุดพักบ่อย จนกระทั่งเขาเข้าร่วมกลุ่มเรียนรู้เล็กๆในออนไลน์ ที่ทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือพัฒนาทักษะการพูด ในกลุ่มนั้น สมาชิกจะอัดวิดีโอสั้นๆ พูดหัวข้อที่กำหนด แล้วเพื่อนในกลุ่มจะให้ feedback อย่างสร้างสรรค์ ตอนแรกเขากลัวมาก กลัวโดนวิจารณ์ แต่พอเริ่มได้รับคำแนะนำ เขากลับรู้สึกขอบคุณ เพราะ feedback ที่ได้รับไม่ได้ทำให้เขารู้สึกแย่ แต่ทำให้เขาเห็นจุดที่พัฒนาได้ เช่น เสียงคุณมีพลังนะ แต่ถ้าช่วงท้ายลดความเร็วลงนิด จะทำให้คนฟังจับใจความได้ชัดขึ้น หลังจากนั้น เขาเริ่มนำ feedback มาปรับใช้จริง แล้วกลับมาอัดใหม่อีกครั้ง เดือนถัดมา เขาได้พูดในงานสัมมนาเล็กๆที่บริษัท และคนฟังบอกว่าเขาดูมั่นใจขึ้นมาก เขาไม่ได้ดีขึ้นเพราะพูดบ่อยอย่างเดียว แต่เพราะเขามีระบบรับผิดชอบ และรับฟัง feedback อย่างเปิดใจ สิ่งที่หลายคนมองข้ามคือ ความรับผิดชอบต่อตัวเอง มักจะอ่อนแรงเมื่อเราอยู่คนเดียว แต่เมื่อเรามีใครบางคน หรือระบบบางอย่างมาช่วยเตือน มันจะกลายเป็นแรงขับที่มั่นคงกว่า เราสามารถสร้างระบบนี้ได้หลายแบบ เช่นตั้งกลุ่มเล็กๆ กับเพื่อนที่มีเป้าหมายคล้ายกัน แล้วแชร์ความคืบหน้าทุกสัปดาห์ ใช้ไดอารี่หรือแอปบันทึกความคืบหน้า ที่เตือนให้เราทบทวนสิ่งที่ทำในแต่ละวัน เข้าคอร์สหรือชุมชนที่มีโค้ชคอยแนะนำ เพราะบางครั้งการมีคนสังเกตจากภายนอก จะช่วยให้เราเห็นสิ่งที่เรามองข้าม สิ่งสำคัญคือท่าทีที่เรามีต่อ feedback อย่ามองว่าการได้รับคำแนะนำคือการถูกตำหนิ แต่ให้มองว่ามันคือของขวัญเพื่อการเติบโต เพราะ feedback ที่ดี คือกระจกสะท้อนความจริง ที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง และ feedback ที่เรากล้ารับฟัง คือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จที่แท้จริง ถ้าเรามีทั้งความรับผิดชอบ และระบบ feedback ที่สร้างสรรค์ เป้าหมายของเราจะไม่ใช่สิ่งที่ตั้งแล้วลืม แต่มันจะกลายเป็นสิ่งที่เราดูแลเหมือนสิ่งมีชีวิต ที่เติบโตขึ้นทุกครั้งที่เราใส่ใจ เพราะเป้าหมายไม่ใช่การวิ่งแข่งกับใคร แต่มันคือการเดินทางร่วมกับตัวเอง ที่ต้องมีทั้งการสะท้อน ปรับสมดุล และเรียนรู้จากทุกเสียงที่สะท้อนกลับมา สุดท้าย คือการติดตาม ปรับจูน และฉลองความสำเร็จเล็กๆ การเดินทางสู่เป้าหมายไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่อย่าหยุดนิ่ง การติดตามผลช่วยให้เรารู้ว่าอะไรที่ได้ผลและอะไรที่ควรปรับ การฉลองเล็กๆ ระหว่างทาง ช่วยเติมพลังให้ก้าวต่อไป อย่ารอให้สำเร็จใหญ่ค่อยดีใจ เช่นเมื่อเขียนบทเสร็จหนึ่งตอน เมื่อวิ่งครบสัปดาห์หนึ่ง หรือเมื่ออ่านหนังสือครบสามวัน ให้ขอบคุณตัวเองเล็กๆ นั่นคือพลังของการเสริมแรงทางบวก มันทำให้เราภูมิใจในกระบวนการมากกว่าผลลัพธ์ และการรักในกระบวนการนี่แหละ ที่จะพาเราไปได้ไกลกว่าที่คิด ต่อให้เราเริ่มต้นได้ดีแค่ไหน ถ้าไม่มีการติดตามความคืบหน้า ไม่มีการปรับให้เข้ากับชีวิตที่เปลี่ยนไป และไม่รู้จักชื่นชมความก้าวหน้าเล็กๆ เรามักจะหลงทาง และหมดแรงไปก่อนถึงเป้า ลองนึกภาพชายคนหนึ่งชื่อธันวา เขาเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายไว้ชัดมากว่า อยากมีสุขภาพดีและมีรูปร่างแข็งแรง เขาเริ่มต้นด้วยแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยม ออกกำลังกายวันละชั่วโมง กินอาหารคลีน และเขียนตารางในสมุดอย่างละเอียด แต่ผ่านไปแค่สองสัปดาห์ เขาเริ่มเหนื่อย เริ่มเบื่อ และเริ่มรู้สึกว่ามันยากเกินไป จุดเปลี่ยนคือวันหนึ่งเขานั่งทบทวนว่า สิ่งที่เราทำอยู่มันยังเหมาะกับเราจริงไหม เขาเริ่มสังเกตว่าวันที่เขารู้สึกหมดแรง มักเป็นวันที่เขานอนดึกเพราะทำงานล่วงเวลา เขาเลยปรับเป้าหมายใหม่ จากออกกำลังกายวันละชั่วโมง เป็นออกกำลังกายวันละ สามสิบ นาที สี่ วันต่อสัปดาห์ เขาไม่ได้มองว่านี่คือการลดมาตรฐาน แต่คือการปรับแผนให้เข้ากับชีวิตจริง หลังจากนั้น เขาใช้แอปพลิเคชันติดตามการออกกำลังกาย บันทึกทุกครั้งที่ทำได้ ทุกสิ้นสัปดาห์เขาจะเปิดดูว่าทำได้กี่วัน รู้สึกอย่างไรหลังออกกำลัง พอเห็นข้อมูลจริง เขารู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเขากำลังคืบหน้า แม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบ เดือนต่อมาเขารู้สึกดีขึ้น น้ำหนักลดลงนิดหน่อย แต่ที่เปลี่ยนชัดเจนคือใจที่เริ่มมั่นคงขึ้น เขาเฉลิมฉลองให้ตัวเองด้วยการไปเที่ยวต่างจังหวัดสั้นๆหนึ่งวัน พูดกับตัวเองว่าขอบคุณนะที่ไม่เลิกกลางทาง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งจากนักเรียนสาวชื่อแป้ง เธอตั้งเป้าว่าจะพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษให้พูดได้คล่อง ภายใน หก เดือน เดือนแรกเธอฝึกทุกวัน ฟังพอดแคสต์ภาษาอังกฤษ สามสิบ นาทีทุกเช้า แต่พอผ่านไปได้สามสัปดาห์ เธอเริ่มรู้สึกว่าฟังไม่รู้เรื่อง เริ่มเบื่อและเกือบจะหยุด วันนั้นเธอตัดสินใจเปิดสมุดบันทึก แล้วเขียนว่าวันนี้ฉันรู้สึกท้อ แต่จะลองหาวิธีใหม่ ที่เหมาะกับฉันมากกว่า เธอลองเปลี่ยนจากการฟังพอดแคสต์ยาวๆ เป็นดูคลิปสั้น ห้า นาที พร้อมเปิดซับอังกฤษ พอฟังจบ เธอจะจดคำที่เข้าใจได้เพิ่มขึ้นวันละห้าคำ แล้วติดกระดาษไว้บนโต๊ะทำงาน สามสัปดาห์ผ่านไป เธอเห็นคำศัพท์ที่จดไว้เต็มผนัง มันทำให้เธอรู้สึกภูมิใจ เธอรู้ว่าแม้ยังพูดไม่คล่อง แต่เธอกำลังเดินหน้าอยู่จริงๆ วันนั้นเธอฉลองเล็กๆ ด้วยการซื้อสมุดปกใหม่ เขียนบนหน้าแรกว่ารางวัลของความพยายาม หัวข้อนี้สอนเราว่า การติดตาม คือเครื่องมือเชื่อมระหว่างจุดเริ่มต้นกับความสำเร็จ เพราะเรามักคิดว่าเรายังไปไม่ถึง ทั้งที่จริงเราเดินมาไกลกว่าที่คิด การจดบันทึก การถ่ายรูปความคืบหน้า การดูสถิติ หรือการทบทวนรายสัปดาห์ ทั้งหมดนี้ช่วยให้เราเห็น หลักฐานของความก้าวหน้า และเมื่อเราเห็นหลักฐาน เราจะเชื่อในตัวเองมากขึ้น ส่วนการปรับจูน คือการยอมรับว่าชีวิตไม่หยุดนิ่ง แผนที่วางไว้ตอนเริ่มต้น อาจใช้ไม่ได้กับชีวิตจริงเสมอ บางวันเรายุ่ง บางวันอารมณ์ไม่ดี บางช่วงมีเหตุการณ์ไม่คาดคิด คนที่ไปถึงเป้าหมายไม่ใช่คนที่ทำได้แป๊ะตามแผน แต่คือคนที่รู้จักยืดหยุ่นอย่างมีสติ เหมือนเราขับรถบนถนนยาวๆ ต่อให้ต้องเลี้ยวหลบสิ่งกีดขวางบ้าง แต่เรายังมุ่งหน้าไปทางเดิม สรุปใจความ การตั้งเป้าหมายอย่างมีพลัง ไม่ใช่แค่การเขียนสิ่งที่อยากได้ แต่มันคือการสร้างระบบของชีวิตที่สอดคล้องกับสิ่งนั้น ตั้งแต่การรู้เหตุผลที่แท้จริงของตัวเอง การแปลงเป้าให้วัดผลได้ การออกแบบกิจวัตรที่ทำได้จริง การบริหารเวลาอย่างตั้งใจ ไปจนถึงการสร้างความรับผิดชอบ และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เมื่อเป้าหมายไม่ใช่แค่สิ่งที่เราอยาก แต่คือสิ่งที่เรารู้ว่าจำเป็นต่อการเป็นตัวเราในแบบที่ดีที่สุด ทุกวันของเราจะเต็มไปด้วยความหมาย และแม้จะยังไปไม่ถึงเป้าหมาย เราก็จะรู้สึกว่าเรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง ถ้าพอดแคสต์นี้ให้แรงใจคุณได้บ้าง อย่าลืมกดติดตาม ช่องนับหนึ่งถึงล้าน ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้เติบโต ไปด้วยกันในทุกสัปดาห์ครับ